แต่ละคนแต่ละคนนะครับขอพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแต่คงไม่ให้ไปเดินระยะใกล้อีกราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในค่ำคืนนี้นะครับ
หมายเลขถัดไปค่ะ หมายเลขเจ็ดเชิญบนเวทีเลยค่ะ ก็นอกจากงานหนูน้อยสงกรานต์แล้วนะคะ วันพรุ่งนี้ก็ยังมีวันสงกรานต์แล้วก็มี เท
เป็นการประกวดของเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์นะครับ ครับในขณะนี้นะครับท่านยังมีโอกาสที่จะมาร่วมสนับสนุนบรรดาผู้เข้าร่วมประกวดนะครับรักใครเชียร์ใครต้องการให้คะแนนนี้เป็นครับ
วันนี้มีรางวัลอะไรบ้างคะ
รางวัลพิเศษนี้นะครับก็อาจจะเป็น รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับรางวัลขวัญใจมหาชนพร้อมกับเงินรางวัลเพราะได้รับการฝึกฝนในนี้เพียงแต่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเด็กไทยเหล่านี้ก้าวหน้ามีความเก่งมีความเฉลียวฉลาดนะครับครับต่อไปนะครับตอนนี้ จะมีการจัดประกวดเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ต้องส่งบรรดาสาวงามเข้าประกวดให้ได้นะครับอย่างย้อนไปในอดีตสมัย
ใช่ค่ะ
ที่มี บรรดานางงามซึ่งอยู่ใน คงไม่รู้จักนะครับไอ้นั้นสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องจะต้อง ผ่านเอามาขัดเกลาหรือว่ามาร่วม
ใช่ค่ะ
ในการ เดินบนเวทีแห่งนี้ก่อนนะครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้น
เหมือนกับ เหมือนกับเป็นโรงเรียนกวดวิชา
ใช่แล้วค่ะให้มาฝึกฝนประสบการณ์ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับพอผ่านตรงนี้แล้วก็สบายใจ นะครับ ครับ นั้นก็เช่นเดียวกัน
นัชชาสุนทรวิเศษ Nickname is Gina. I am seven years old. I am a student at สามัคคีวิทยา School. 你好我我叫จีน่า今年几岁我生来สามัคคีวิทยาเสเซี่ยว วันนี้น้องจีน่าเดินทางมาไกล ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆเป็นกำลังแรงเชียร์และแรงใจให้เด็กน้อยหน้ามน คนหน้าหวานประสบการณ์ยังน้อย ฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานสักคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครอบครัว วิสุทธิกษัตริย์ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลย
สวัสดีค่ะจ๋าจ๋าค่ะ เอาไม่ใช่ <laughs> แม่เห็นน้องๆพูดทุก
แหม่ เจ็ดโมงเช้า นะครับก็มาร่วมตักบาตรร่วมกันกับบรรดาสาวงามที่เข้าร่วมประกวดในวันพรุ่งนี้หลังจากประกวดเสร็จนะครับก็จะเข้าสู่เวทีการประกวดเลยนะครับและในวันนี้ครับ บรรดา บรรดาหนูน้อยที่เข้าร่วมประกวดนะครับ บรรดาสาวงามที่บรรดาหนูน้อยนะครับมาร่วมใส่บาตรกับ รุ่นพี่ด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ถือว่าเรามาร่วมกันทำบุญแล้วก็จะได้ถ่ายภาพ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานวิสุทธิกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ครับ แน่นอนที่สุดครับงานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลานะครับ
ถูกต้องค่ะ
เราสิ้นสุดไปด้วยโดย รอยยิ้มกันทั่วหน้านะครับครับก็ สิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องก็กราบขออภัยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเราจะเจอกันอีกครั้งสำหรับปีหน้านะครับส่วนพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการประกวดของเวทีใหญ่ของบรรดาสาวงาม
ถูกต้องค่ะ
ที่จะเข้าร่วมประกวดนะครับ ในปีที่แปดสิบนะครับแล้วก็ในช่วงเช้านะครับก็จะเป็นการตักบาตรนะครับตักบาตรฉะนั้นก็ขอเชิญนะครับ
นั่งนะครับ ประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับ